ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 2:30 น นางก็ลุย อย่าให้เห็นตรงไหนรกนะนาง จัดการเรียบร้อย ยามบ่ายนี่ก็ลมเย็นดีนะ อยู่ใต้เงาร่มต้นไม้นี่ก็
เอาน้ำมาให้
สบายๆเลย
ยาว ทำไปได้หน่อย ออกมาสายด้วยแล้ว ทำไปได้หน่อยเอาน้ำมาให้อีก
วันก่อนยังรกอยู่เลยแหละ นางก็จัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะโคกนี้ ราบเรียบ ตอนที่ปลูกเป็นรั้ว เดี๋ยวพอโตมันจะแตก เป็นรั้วเลยนะเนี่ย สักทองต้นนี้ไม่โตแล้วมันอยู่ใต้ร่มเงา เพราะว่าไม้ใหญ่ไม้สักเลยมันชอบแดด ต้นที่อยู่ริมเนี่ย มันก็จะงาม เพราะมันได้แดด ต้นนี้อยู่ในร่มนะไม่โต ตึกอบต.ก็ก้าวหน้าไปเยอะแล้วนะ เรียงโป๊ะโป๊ะเป๊กเป๊ก บางส่วนก็ ก่อผนังไปแล้วนะ ช่วงนี้ก็ เรียบร้อยหมดแล้ว ปลูกต้นไม้ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็เหนื่อยรดน้ำนะ ถ้ามีเครื่องทุ่นแรงก็ จะเบากว่าหน่อย อย่างนี้โซลาร์เซลล์ต้องมา เพราะตรงนี้ไม่มีไฟ ไม่ได้เดินสายไฟเข้ามา เดี๋ยวเราจะเดินไปตามคันนา ว่าจะรอดไหม ตรงนี้ ยังดู ไม่สะอาดนะ นั่งทำอยู่พวกนี้ เดี๋ยวสักวันสองวันนี้จะราบเรียบหมดแถวนี้ นาก็พักยาวๆต้องให้พ้นหน้าน้ำไปก่อน เพราะไว้ใจไม่ได้ว่าน้ำมันจะ เยอะหรือเปล่า ปีนี้ เพราะถ้าเขาปลูกมันจะอยู่ใน ภาวะความเสี่ยง ก็น้ำสะอาดปลาก็มาอยู่นะมันว่าย ต้นไผ่ก็งามดีนะ ต่อไปเราไม่ต้องซื้อหน่อไม้กินแล้วเนี่ย ขุดหน่อไม้เอา น้ำสะอาดในป่า ธรรมชาติล้วนๆได้น้ำฝนด้วยก็เลยน้ำก็สะอาดขึ้น เพราะมันเป็นบ่อปิดไม่มีทางออกคลอง แต่แดด บ่ายก็แรงพอสมควร นี่สองต้นนี้งาม อยู่ตรงนี้ก็อากาศบริสุทธิ์ดีนะ